เอาละค่ะ คราวนี้เรามาดูส่วนที่เพิ่มเข้ามาในข้อสอบ Admission กันบ้าง จริงๆ แล้วเนี่ย วี ซี ดี ชุดนี้เนี่ยนะคะ ไม่ได้มีประโยชน์แต่สำหรับน้องๆ ที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยในระบบ Admission นะคะสำหรับน้องๆ ที่ยังไม่ entrance นะคะ ก็ดูไปเพื่อเพิ่มเกรดก็ได้นะคะ หรือสำหรับคนอื่นๆ ที่อยากจะสอบเข้าในระบบสอบตรง หรือว่าสอบอย่างอื่นอย่างพยาบาลทหารตำรวจ หรือแม้แต่คนที่สนใจในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ย วี ซี ดี ชุดนี้ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเราจะยึดถือเอาข้อสอบ entrance เนี่ยเป็นตัวที่เอามาพูดคุยกันนะคะ พูดถึงเทคนิคแล้วก็วิธีการในการทำข้อสอบ แล้วก็พูดถึงเพื่อจะเป็นการนำไปสู่บทเรียนต่างๆ ความรู้ต่างๆนะคะ เรามาดูกันเลยว่าในข้อสอบแบบ admission เนี่ยมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้าง หลักๆนะคะ หนึ่งก็คือ vocabulary ก็คือคำศัพท์ทั้งหลายนะคะ และสองก็คือ error detection เอาล่ะ เรารู้จัก detective ไปแล้วก็คือนักสืบใช่ไหมคะ detection ก็ต้องเป็น เป็นอะไรคะ เป็นการสืบเสาะแสวงหาตรวจสอบนะคะ หาอะไรเอ่ย หาข้อผิดนะคะ ส่วนของคำศัพท์เนี่ย เราก็สามารถจะท่องจำได้สองทาง หนึ่งก็คือท่องจำ root prefix แล้วก็ suffix นะคะ root ก็คือรากศัพท์นะคะ รากศัพท์นี่ก็จะเป็นตัวยืนที่ให้อย่างอื่นมาเกาะเกาะแล้วก็เกิดความหมายนะคะ prefix เนี่ยก็คือตัวที่มานำหน้าคำนู้นคำนี้แล้วก็ทำให้ความหมายเขาเปลี่ยนไปนะคะ อย่างที่เราเห็นหลาย ๆ ตัวนะคะ er in im อะไรต่อมีอะไรนะคะ ส่วน suffix เนี่ยก็คือตัวที่มาตามหลังใช่ไหมคะ ตามหลังเขาแล้ว อาจจะมีสถานะทางไวยากรณ์เปลี่ยนไปแปลกไปอะไรก็ตามนะคะคำเหล่านี้เนี่ยนะคะ เราจัดเตรียมไว้ให้ส่วนหนึ่งพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ในเอกสารที่มาพร้อมกับ วี ซี ดี ชุดนี้นะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่เราจะทบทวนแล้วก็เพิ่มความรู้ของคำศัพท์กันนะคะ ก็คือเราจะทำข้อสอบ error detection แล้วเราก็จะสอนคำศัพท์ไปด้วยนะคะ ที่อยู่ในข้อสอบนั้นๆ โดยจะพูดหมดเลยนะคะ ทั้ง synonym คืออะไรคะคำเหมือนนะคะ antonym คือคำตรงข้ามนะคะ แล้วก็รวมไปถึงลักษณะของมันเมื่อเป็น noun เป็น verb เป็น adjective อะไรต่อมีอะไรนะคะ ส่วน error detection เนี่ยก็จะต้องพูดเกริ่นกันยาวหน่อย เพราะเราจะต้องมีความรู้ทั้งเรื่องของ grammar Structure แล้วก็อะไรเอ่ย คำศัพท์ด้วยนะคะ ควบคู่กันไปเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปค่อยๆดูกันทีละส่วนค่ะ และอย่างที่บอกกันไปแล้วนะคะว่าคำศัพท์เนี่ยเราจะค่อยๆให้ไปเรื่อยๆพร้อมกับการทำข้อสอบ Error Detection ดังนั้นเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าเราจะต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างเพื่อที่จะไปทำข้อสอบแบบจับผิดเนี่ยได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เริ่มกันตั้งแต่อันแรกเลยนะคะที่บอกไปแล้วนั่นก็คือ grammar นี่เอง นะคะ อันแรกก็คือ agreement verb subject agreement หลายคนบอกอุ้ยหมูจะตาย ประธานเป็นเอกพจน์มีอันเดียวกริยาก็ต้องเติม s ใช่ไหมคะ ถ้าประธานมีสองอันขึ้นไปกริยาก็ต้องไม่เติม s ง่ายจะตายใช่ไหมไม่มีอะไรยากเลย แต่ลองมาดูประโยคนี้นะคะ ข้อนี้นะคะต้องใช้ go หรือ goes เอ่ย นิด พร้อมๆกับน้อย ไปโรงเรียน เอาละสินะคะ ถ้าเจอแบบนี้ให้ระวังข้อนี้นะคะ ประธานเราถือว่าเป็นเอกพจน์คือนิดคนเดียว ส่วน all together with น้อย ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาจะไปด้วยกัน ทั้งคู่ทำกริยาไปเหมือนกัน แต่ในประโยคนี้เนี่ย ส่วนนี้เป็นเพียงส่วนที่เข้ามาขยายนิด ว่านิดไปพร้อมๆกับน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้นะคะ มีประธานมาตัวหนึ่งตัวเดียว แล้วก็มีคำขยายไปกับคนนู้นคนนี้ทำกับคนนู้นคนนี้อะไรก็ตามเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจนะคะ นอกจากว่ามันจะมีนิด and น้อยอะไรแบบเนี้ย ถ้า and ปุ๊บเนี่ยมันเชื่อมกันเนี่ยแสดงว่าประธานมีสองตัวจริงไหมคะ แต่ถ้าเป็นส่วนขยายประเภท all together with หรือว่า together with เฉยๆ หรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ และยิ่งมีคอมมาเนี่ยนะคะ ก็ชัวร์มั่นใจได้เลยว่าประธานของเรามีคนเดียวเท่านั้นกริยาของเราต้องเติม s นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย พวก ทุกอย่าง ทุกคน หรือแม้แต่ some ทั้งหลายนะคะ something somebody ไม่จำเพาะเจาะจงเนี่ยนะคะ someone กริยานะคะ ต้อง เติม s หมดเลย จำไว้ให้ดีนะคะ ต้องเติม s ถือว่าเป็นรูปเอกพจน์ทั้งหมดนะคะ ยกเว้นคำว่า all all เนี่ยถ้าตามด้วย กริยา ขอโทษค่ะ ตามด้วยคำนามที่เป็นเอกพจน์ กริยาก็เป็นเอกพจน์นะคะ ถ้าตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ กริยาก็ต้องเป็นพหูพจน์ก็คือไม่เติม s นะคะ อันนี้ก็จำไว้ให้แม่นยำนะคะ เวลาไปเจอข้อสอบนี่จะได้ไม่ลังเล